สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมก็ฝนตกหนักมาก ตอนนี้น้ำป่าก็กำลังหลากนะทุกคนนะ ปกติลำธารเส้นนี้เนี่ยไม่มีน้ำนะครับผม มีแต่แค่ลานที่ได้นะครับตอนนี้น้ำเยอะมาก ครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะเข้ามาพักนะครับผมในช่วงป่าหน้าฝนนะทุกคนนะ ตอนกลางวันเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่าแล้วก็ว่าวันนี้นะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดอีกแล้วนะคน เห็นแสงพระอาทิตย์สลัวเอ้ยแสงพระอาทิตย์สลัวสลัวนะครับเพราะว่า ตอนนี้เริ่มมีก้อนเมฆหรือว่าพายุฝนนะครับผมพายุเริ่มมานะครับผม มืดดำๆนะทุกคน เพราะวันนี้ผมจะไม่พักลำธารเส้นนี้นะ ผมจะเดินเข้าไปข้างในนู่นทุกคน เพื่อจะเข้าไปนะครับผมไปหาลำธารเล็กๆเส้นหนึ่งนะครับผม เพื่อป้องกันน้ำหลากนะผมก็เลยจะ ไม่พักใกล้ลำธารใหญ่นะครับผมเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยตอนคืนในช่วงที่ผมหลับเนี่ยเราก็จะตั้งตัวไม่ทันนะครับ นะ เดี๋ยวก็ ไปเดินทางกันเลยครับผม นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมาถึงยังลำธารนะทุกคนนะเล็กๆสายหนึ่งซึ่งลำธารเส้นนี้เนี่ยเขาจะมีเอ่อ น้ำเฉพาะหน้าฝนนะครับผมนะ นี่เลย น้ำใสมากทุกคน นี่ ท่านเจอไหม เดี๋ยวผมก็อาจจะล้างหน้าแล้วก็ดื่มน้ำสักหน่อยนะทุกคนนะ อ่าน้ำเย็นนะทุกคนนะ แล้วก็ น้ำใสมากนะพี่ๆนะเพราะว่า ถามว่าน้ำที่นี่ดื่มได้ไหมดื่มได้นะครับไม่มีเชื้อมาลาเรียนะ ก็ไม่เคยได้ยินว่าใครดื่มน้ำในป่าแล้วเป็นมาลาเรียชาวบ้านแต่ไม่รู้ชื่ออื่นไม่รู้มีหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ก็ดูจากท่าทางแล้ว หลังจากนี้เนี่ย เราคงต้องหาที่พักอะเพราะว่าเจอแหล่งน้ำแล้วครับผมเพราะว่าผมก็เดินมาไกลมากเพราะว่าแหล่งน้ำตรงนี้จริงๆต้องพาเดินตามลำธารลำธารใหญ่นะทุกคนนะมันก็จะไหลไปบรรจบกันแต่ ซึ่งถ้าเดินตามลำธารใหญ่เนี่ยมันจะไกลมากนะครับผมก็เลยตัด ตัดเข่านะครับผมนะขึ้นมา ตัดเข่า ขึ้นมานะครับผม เป็นทางที่มีคนเดินป่าอยู่แล้วนะครับผมเขาก็ตัดเข้ามา เข้ามาในลำธารนี้ซึ่งลำธารนี้ไม่มีปลาแม้แต่ชนิดเดียวนะครับผม เขาจะมีน้ำเฉพาะหน้าฝนนะครับผมเขาก็เรียกว่าลำธาร เอ่อชั่วคราวหรือว่าลำธารหน้าฝนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวว่าจะเดินทางต่อนะครับผม นะครับผม เมื่อกี้ผมเดินขึ้นไปเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียง อะไรบางอย่างคล้ายสัตว์ใหญ่ทุกคนนะ ก็กลัวเป็นช้างหรือว่ากระทิงนะทุกคนนะ ถ้าผมไปเดินไปในทางเนี่ย กลัวจะไม่ปลอดภัยตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงมานะทุกคน ทีแรกกะเอาไว้จะขึ้นไป พักที่ต้นน้ำที่มีน้ำตกนะทุกคน ตอนนี้ไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับผม ทางเหมือนได้ยิน เสียงสัตว์ใหญ่ทุกคน ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะ นี้ ผมก็จะกลับไปพักที่ลำธารใหญ่ดีกว่าทุกคนนะ ก็ดูว่าไม่น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับผม ไปพักที่ลำธารใหญ่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะผมขอเดินทางก่อนเพราะมันไม่ปลอดภัยมากเลยครับ นะครับผมตอนนี้ลงมาถึงลำธารใหญ่ทุกคน ก็กำลังหาที่พักอยู่ทุกคน ว่าจะหาที่พักบนเออ ต้นไม้ใหญ่ทุกคนนี่ ก็มันใหญ่เกินไปขึ้นไม่ถึงนะครับผม มันไม่ปลอดภัยด้วยต้องหาดู ว่าจะนอนบนต้นไม้นะทุกคนคืนนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าก็ดูอีกทีนึง ถ้าไม่เจอก็นอนบนพื้นราบนั่นแหละแต่ก็หาที่ที่ปลอดภัยนะผม เมื่อกี้เหมือนผมเห็นได้ยินเสียงคนนะ ก็ลองดูว่าอยู่อยู่ไหนในป่านะ นะครับ ก็ คืนนี้เนี่ยเย็นนี้ไม่รู้จะได้ทำกับข้าวหาของป่าบ้างนะเพราะหน่อไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาไม่กินกันนะแถวบ้านผม ไผ่ผากเป็นไผ่ที่คันแล้วก็ขมมากนะผม โอเค หลังจากนี้เนี่ย ไปเดิน หาทำเลที่พักก่อนนะทุกคน ตอนนี้ เสียวเหลือเกินนะฮะ เสียวสัตว์นะครับตอนนี้ นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมเดินขึ้นมานะครับผม ตามเนินเขาทุกคนนะ ถ้าเป็นช้างเนี่ยมันจะขึ้นเนินเขาลำบากทุกคนถ้าเนินเขาอย่างนี้เนี่ย ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อยทุกคน เพราะช้างเนี่ยไม้ขนาดคนโอมเนี่ยมันมันหักได้สบายนะ แต่พื้นที่แบบนี้มันไม่ค่อยเดินขึ้นไง ถ้าเป็นกระทิงเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ลำธารอยู่ข้างล่างนู่นนะครับผม นะ ผมกำลังเดินขึ้นมา หาที่พักทุกคนที่ปลอดภัย ก็ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะทุกคนแต่ว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่แน่นอน นะผมก็ไม่ทันได้เห็นเพราะว่าผมหนีก่อนเพราะว่ามาคนเดียวทุกคน เน้นความปลอดภัยก่อนนะ นี่หาต้นไม้ ที่จะนอนหรือว่าที่ลาดชันนอนละกันนะทุกคนขึ้นเนี่ย ไม่งั้นเนี่ย ไม่ปลอดภัยนะครับผมดูลักษณะแล้วมันน่าจะลงมาที่ลำธารใหญ่ ก็ผมก็จะหลีกเลี่ยงเรื่อยๆทุกคน ก็ถ้าเรามาคนเดียวหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกอย่าไปถ่ายผมไม่ไปถ่ายนะอยากให้ทุกคนได้เห็นแต่ ไปไม่ได้นะครับ ความปลอดภัยผม โอเคครับถ้าผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนที่ผมเจอ ที่นอนทำอะไรดีๆนะครับผมนะ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับผม ตอนนี้เนี่ย เหนื่อยมากนะครับ ก็ยังหาต้นไม้ที่แบบขึ้นไปนอนได้ยังไม่ได้นะเพราะว่า ทุกคนก็เห็นอยู่ลำต้นเนี่ยเล็กแล้วก็สูงริ้วไปบนยอดแล้วทุกคนนะ คือมันขึ้นไปนอนไม่ได้ทุกคน ถ้าเล็กเกินก็รับน้ำหนักผมไม่ไหว ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ย เหนื่อยมากๆครับผม นะ นะครับผมเพราะว่าเดินมาทั้งวันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้นะครับผมได้เลือกหาที่พักแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับให้ออกห่างจาก สัตว์ น่าจะเป็นช้างผมว่าน่าจะเป็นช้างนะครับผม เพราะว่ามันตอนที่ผมขึ้นไปที่เนินเขาได้ยินเสียงมันร้องนะครับผม มันร้อง ก็ไม่คิดว่าช้างป่าจะกลับมา บริเวณป่าแถวนี้นะทุกคนนะปกติป่าแถวนี้เนี่ยช้างป่าเนี่ยก็จะกลับมาปีละครั้งนะทุกคนนะ ปีละครั้งปีนี้ก็น่าจะกลับมาเพราะว่าหน้าฝนนะครับเพราะเริ่มมีน้ำเลย น่าจะมากินแถวนี้แล้ว ก็ถ้ายังไงดีตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้สถานการณ์ผมจะยังไงนะ ผมจะเดินออกไปจากป่าก็ไม่น่าจะทันมันน่าจะค่ำก่อนนะครับ น่าจะค่ำก่อน ไปถึงชายป่าได้ก็โอเคนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าถึงชายป่าก็จะมาถึงตรงที่ผมเดินเข้านะก็ที่ผมจอดรถจอดรถมอไซค์ไว้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย <coughs> เหลือไกลมากเลย ผมก็เสือกทะลึ่งนะขึ้นมาลึก จะเข้าไปถ่ายน้ำตกสวยๆนะที่ ร่องห้วยนะ <coughs> นะผมก็ตอนนี้ก็จะนั่งพักก่อนนะทุกคน ตอนนี้แล้วก็ได้นั่งพักเสร็จแล้วนะทุกคนผมก็จะเดินทางต่อนะครับผมนะ ก็เดินตาม ลำธารนี่แหละครับผมนะที่ผมขึ้นมาเดินตามลำธารนี่ครับ เป็นเส้นทางเก่าที่ผมมานะครับข้างล่างตรงนี้ เห็นไหม นี่เลย นะครับผมก็กลัวนะถ้าสมมติช้างเนี่ยมันเดินเข้ามาในหมู่บ้านก็ต้องผ่านทางนี้นะครับ ก็ผมก็จะเดินออกไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วทุกคน เริ่มบ่ายแล้วนะ ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะทุกคน งานนี้ผมไม่ยุ่งเลย นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้เดินลงมาตามลำธารไกลแล้วนะทางที่ผมเดินเข้ามา ก็ไกลพอสมควรนะ ก็คืนนี้ผมคิดว่าผมจะกลับไปพักตรงแคร่นะครับผมนะ ที่เอ่อ ใครมาทำไว้ก็ไม่รู้นะทุกคน เพราะน่าจะเป็นเพื่อนๆในกลุ่มเรานะครับที่มาทำที่พักริมลำธารไว้นะ นะครับก็ผมว่าตรงนั้นน่าจะปลอดภัยนะ ตอนนี้เนี่ย เหนื่อยมาก ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะตอนนี้ ซึ่งผมเดินมาก็ไกลมากนะ จากที่พักตรงลำธารตรงนั้นเนี่ย แต่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถึงมืดหรือเปล่า ก็ตอนนี้เหนื่อยมากก็จะนั่งพักก่อนนะทุกคน หลังจากนั่งพักเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในลำธารใหญ่เนี่ยน้ำไม่ได้ใสเหมือนกับลำธารเล็กเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเนาะเห็นไหมมันขุ่นๆนะครับผม ซึ่งผมก็เลยต้องทานน้อยๆนะเพราะมันยังไม่ได้ตกตะกอนจริงๆต้องตักตกตะกอนก่อนนะ ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมในป่า นะปกติช้างเนี่ย ไอตัวเนี้ยนะมันไม่ค่อยกลับมาทุกคนมันมีตัวเดียวนะแต่มันซึ่งมันดุมันดุมันดุนิดนึงนะครับ เพราะมันเคยโดนเอ่อนะครับผมมนุษย์ทำลายนะครับผมมันก็เลยดุนิดนึงผมก็เลยต้องรีบหนีนะครับ ก็ลงมาดูสักสองสามวันเนี่ยมันจะเข้ามาในหมู่บ้านหรือเปล่านะ ปกติเนี่ยส่วนน้อยที่มันจะเข้ามาทุกคนเพราะว่ามันจะมา เห็นเขาบอกว่ามันมาเสร็จเหมือนมันมาวนเทิกตรงนี้ มันก็วนกลับนะครับกลับไปถิ่นถิ่นของมัน ถิ่นที่มันอยู่ประจำนะครับผมที่นี่มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะฮะ มีแต่ต้นไผ่เหมือนกับว่ามันเป็นถิ่นมันเปล่าว่ามันเคยมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลับมา ผมก็ ไม่คิดเหมือนกันนะจะมาเจอ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เหนื่อยมากนะครับ ขอพักเหนื่อยก่อน ตอนนี้เนี่ย พูดตรงว่ารู้สึกใจคอไม่ดีนะเพราะว่ามาคนเดียวนะครับผม ก็เขาหลังก็จะลองมากับเพื่อนๆแคนหรือว่าดิดหรือว่าอาจารย์เชนนะทุกคนนะ หรือไม่ก็อาจจะไปหาลุงพันดำดีกว่านะ ช่วงนี้ก็ยังไปไหนไม่ค่อยได้เพราะฝนตกหนักนะคนเนาะ ขึ้นเขาลงห้วยลำบาก โอเคครับเดี๋ยวผมขอพักเหนื่อยก่อนนะเดี๋ยวถ้าจะเดินพักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางอีกทีนึง นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักเสร็จแล้วทุกคน นะ ก็เดินทางต่อนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า จะถึงที่พักเราเนี่ย มืดไหมนะ ผมเนี่ยใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วนะ ก็เอาพูดตรงๆว่าเข้าป่าเนี่ยผลเสียนะครั้งแรกเลยนะชีวิตที่ผมวิ่งหนีช้างเนี่ย นะ ถามว่าเคยเห็นช้างมันก็เคยเห็นนะครับผมแต่ไม่เคยวิ่งหนีนะ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ โอ้ รกจริงๆนะ ไม่ค่อยมีคนมาเดินป่าแถวนี้เลย นะครับผมตอนนี้เนี่ย เริ่มมืดแล้วนะ ผม เดินนะครับผมนะ ยังไม่ถึงที่พักที่ ผมจะไปเลยนะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตนานมาก เพราะผมรีบเดินทุกคนนะผมกลัวมันจะค่ำเนี่ยมันจะอันตรายกว่าเดิมเพราะมัน ไม่สามารถมองรอบด้านนะได้เห็นอย่างชัดเจนเหมือนตอนกลางวันนะทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ย ก็ พยายามเดินสุดๆ <coughs> นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อทุกคนนะ ก็จะอัปเดตอีกทีนึงตอนมืดเลยละกันเพราะผมก็จะรีบเดินนะครับทุกคนนะตอนที่ผมต้องใช้ไฟฉายเลยละกันนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมก็จะรีบเดินต่อ <coughs> นะครับผมนะเพราะว่า ตอนนี้เหนื่อยมากหายใจแทบไม่ทันนะทุกคน นะมาเข้าป่าก็มันก็ต้องมีเรื่องแบบไม่คาดฝันนะทุกคนนะใครที่เข้าป่าก็นะครับผมนะก็เตรียมตัวนะครับผมผมก็พวกอุปกรณ์ก็อย่างที่ผมแนะนำนะไฟแช็กมีดนะครับผมนะอะไรพวกนี้นะครับไฟฉาย เพื่อวันหนึ่งนะเกิดเหตุการณ์แบบผมนะครับหรือว่าเราหลงป่าเนี่ย มันก็ยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยนะครับผม นะให้เราได้มีชีวิตรอดไปในวันต่อๆไปนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเดินทางต่อดีกว่าทุกคน ไม่ไหวแล้วครับ นะเดี๋ยวมันจะมืดเอา นะครับผมตอนนี้เนี่ยมืดแล้วนะผมก็ได้ดึงไฟฉายออกมาแล้วซึ่งผมก็ไม่สามารถมอง ข้างหน้าได้เห็นแล้วทุกคนนะ <coughs> นะครับผมตอนนี้เนี่ยมืดแล้วนะทุกคนนะ ผมก็ได้ดึงไฟฉายออกมาแล้วนี่ นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อัปเดตอีกทีนึง ตอนที่นะครับผมนะมืดแล้วพระจันทร์ก็ขึ้นแล้วทุกคน นู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับผมนะ ก็ จะอัปเดตเป็นช่วงๆนะทุกคนนะ ก็อีกไม่ไกลแล้วครับผมก็ใกล้ถึงแค่แล้วก็จะเดินต่ออีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วครับผม ก็จะไปนอนตรงที่พัก ตรงนั้นนะ ที่นะเพื่อนๆได้ทำมาทำไว้ทุกคนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเดินทางต่อดีกว่า ไม่รีรอแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะดึกนะครับ ครับผมตอนนี้เนี่ย ก็ต้องระวังนะครับผมพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันมีสัตว์เลื้อยคลานที่ออกหากินตอนกลางคืนด้วยทุกคน ตอนนี้ นะครับผมก็ต้องระวัง นะการเดินป่าเนี่ยทุกคนนะ ต้องระวังมากเลย อ่าฮะ คนใกล้ถึงที่พัก แค่แล้วนะทุกคน <coughs> เหนื่อยมากเลย ครับ นี่ ดูน้ำครับผมไม่รู้มีปลาหรือเปล่า ส่องดูก่อน โอ้โหทุกคน ไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ มันคือลำธารที่แบบว่าเหือดแห้งนะทุกคนนะ มันจะมีน้ำเฉพาะหน้าฝนไง นู่นๆ เหมือนมีตากุ้ง โอเคครับเดินทางต่อครับผม เดี๋ยวก็จะอัปเดตอีกทีนะทุกคนถ้าถึงแค่นะครับทุกคน ได้อยู่นะโหทางรกมากเลยเว้ย ไปตรงไหนดีวะ มืดๆนะทุกคนนะ ผมก็จำทางที่มาเมื่อเช้าไม่ค่อยได้ ใช่บอกว่า ก็เดินตามลำธารเนี่ยทุกคน อุ้ย ต้นไม้ใหญ่มาก โอเคผมขออนุญาตเดินทางก่อนนะทุกคนนะ เพราะมันรกมากเลย นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเจอแสงไฟนะทุกคน เหมือนจะอยู่ตรงแคร่นะ <coughs> นะครับผมตอนนี้ผม นะครับผมตอนนี้ผมเจอแสงไฟนะครับผมเหมือนอยู่ตรงที่ผมจะกลับมาพักนะ น่าจะมีคนมานะครับผมอุ่นใจมากเลย ไม่รู้ว่าใครนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูหน่อยนะครับผมนะ ก็ต้องเสี่ยงเลยนะครับผมนะตอนนี้ อาจจะเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าในกลุ่มหรือว่าพรานป่านะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคน นะครับผมเห็นไหม นู่นเลยทุกคน แสงไฟ นะครับ ไม่รู้ว่า แสงอะไรนะ แต่ดูดูมาแล้วนะครับเหมือนแสงไฟฉายนะ ไฟฉายเลย โอเคครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปนะ คน ตอนนี้เราใกล้เข้าที่ใกล้ที่แคมป์แล้วคนนะ มาดูกันว่าเป็นใคร ตาหนอ
แล้วแม่เขาไปเดินก็
เอา เสียงคุ้นๆทุกคนเสียงเกอร์เลย ข้ามน้ำตรงไหนวะ
เดี๋ยวมาละ
ฮะ
เดี๋ยวมาละ
เยอะหาดูตากูเหรอ อ้าวแตงเกอร์จริงด้วยนายดิด
เออ
นายดิดนี่มา โอ้ผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลยทุกคน
เออ
เจอพักพวกอุ้ย โอ้โหดูทาง ข้ามไปทางแม่น้ำ
เจ๊
อ่า อ่านายมึงบอกไม่มาดู
ฮะ
นายบอกวันนี้มึงไม่เข้าป่าดู
ก็ตอนแรกไม่เข้าไอ้ดิดมันไอ้ดิดมันชวนกูไงเออนึกว่าขาย
โอ้ คิดว่าใครฮะ โอ้
ปลอมเกินพวกมึงเนี่ย
วันนี้ วันนี้คุณภรรยาให้ออกจากบ้านแล้วเหรอ
อืม
โอ้โห
นายบอกไม่เข้าป่าดู
ไม่ตอนแรกว่าจะไม่เข้าแล้วแต่ว่านั่นแหละไอ้ดิดมันชวนมาไงมันอยากจะ
อือ
เออ
มานอนในป่าไงแล้วมึงมาทำอะไรดึกดึกดื่นขนาดนี้เนี่ย
เออ
ทีแรกจะไปนอนที่นู่นดู
ที่ไหน
ที่น้ำตกดงไผ่อ่ะ
ออกข้างบนนู่นนะนะ
เออ
เอาแล้วทำไมกลับมาเนี่ย
ได้ยินได้ยินเหมือนได้ยินเหมือนได้ยินช้างอ่ะ
คิดไปเองเปล่า
เออ
คิดเป็นอะไรเหมือนช้างมันกลับมามั้ง
ตั้งแต่กัญชา เสรีนี้อาการหนักกันนะ
<laughs> เออ บอกแล้วที่บ้านอะค้นทิ้งอะอย่าไปเก็บไว้เยอะ
ผมผมเป็นคนไม่ไม่สูบบุหรี่ครับ
เออ
เออโอ้
กินข้าวกันยังหิวข้าว
สุดๆกินแล้วเพิ่งกิน
กินเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหรอ มีอะไรเหลือป่ะ
ข้าวเสร็จตั้งนานละ ไม่เหลือเหลือเลยข้าวก็ไม่เหลือเลย
มีปลากระป๋องอะ
ปลากระป๋อง
ไม่บอกเหรอ
ข้าวก็ไม่มีแล้ว
เหลือเลย เออ
เออเดี๋ยวต้มมาม่ากินนะ
เอาเราไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
เหมือนใช่ไหม ยางกูก็เดินลงมาเรื่อยๆกูหนีลงมาเนี่ย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อือหือ
เหนื่อยชิบหาย
เอาแล้วมึงก็กล้าเข้ามานะ
เออ มาคนเดียวด้วยอ่ะ
ฮะ
ก็มาเนาะไม่ได้เข้าป่านานแล้ว ไม่มีจะกินแล้ว
ไม่ใช่มึงอ่ะก็เข้ากล้าสมมติถ้าเป็นคนอื่นมาแคมป์มึงกล้าเข้าหาด้วยเหรอ
ก็ตัวดูแล้วมันน่าจะเป็นพวกเราแล้วมั้งพวกเรามาสร้างไว้
เอาเหรอ
หรือว่าถ้าเป็นพันป่าเขาก็คงไม่ทำอะไรกับเรามั้ง
เออ
อืม
ของจริงอะของแท้อะคนเนี้ย
แพ้ดิ
เออ
<laughs> ของแท้ มึงไหวไปเนี่ยเต้
เหนื่อย
นะ
อืมกินขึ้นมาพักก่อนไม่ไหว
นั่งนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนขึ้นมาก่อน
เออครับ
ให้พี่เต้เขาขึ้นมานั่งพักก่อนนะ
โอ้
ดูจากสภาพแล้วเหมือนจะไม่ไหวนะ
อืม
อืม
ใจขึ้นเยอะเลยเสียข้างใน
อืม
อืม
อืมของแท้อะ
ว่างแท้เลยเอ้ย
ขอบคุณยังอ่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ให้เราตูตาเขาอีกหรือดูตาหรอ
อืม เดี๋ยวพี่เขาจะ
เดี๋ยวต้มมาม่าให้ลูกพี่กินนี่น้อง
ได้
ได้ไหม
พี่ไปต้มให้ลูกพี่ดิ
เออเดี๋ยวต้มน้ำร้อนก่อนก็ได้
ให้น้ำร้อนกินมาม่า
อืม
ไม่กินอะไรแล้วเหนื่อยไม่ทำอะไรแล้ว
ยาพาราสักเม็ดไหม
ไม่ทำอะไร
นะปวดหัวเปล่า
ไม่ปวด
ปวดใจไหม มีบ้าง
ใจปวดใจนิดหน่อย
เออใจนิดเออ
<laughs> มีบ้างมี
บอกแล้วเมียคนอื่นจะไปแชทคุยเยอะ
อืมเดี๋ยว
เออสุดท้ายเป็นไงอะ
ผมก็ ดอน
อกหักอะ
ไอดอนผมได้จากพี่แพน
เออ
กับพี่ดีนะ
เอออกหักอะสุดท้ายอะ
นะ
อกหักเมียคนอื่นนะ
ใช่โอ้ห้าจะเมียชาวบ้านเขา
สองทุ่มครึ่งนะ
แน่นอนจัดอะ
อืมของ
สองทุ่มครึ่งแล้วเหรอ
ของชอบอืม
อืม
ไม่ไหวแล้วพักแล้วตัวเหนื่อย
ของชอบพี่เต้เลย
อืม
นี่เราก็นึกว่าใครมา
อืม
เข้ามาที่แคมป์เรา
พอละได้ละนะครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงอย่างแคร่แล้วนะทุกคนนะหรือว่าที่พักของเรานะทุกคนนะนี่นะ มาเจอเพื่อนๆสองนะครับผมขวัญใจเมียชาวบ้านนะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวผมก็เหนื่อยมากเลย ก็คืนนี้นี่ผมคงไม่ไหวแล้วผมก็คงพักผ่อนขอพักผ่อนนะก็ไม่คงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเนาะ เหนื่อยมากครับผม คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับคงไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมก็ไปไม่ถึงที่ที่มันสวยๆแล้วธรรมชาตินะ นี่ไฟก็ก่ออยู่พอดีเลยครับผมเดี๋ยวให้ลูกน้องผมก่อ ลูกน้องหัวข่าวเลยทุกคนนะตอนนี้ต้มน้ำร้อนกินหม่าม่าครับผม ผมจะพักผ่อนหน่อยนะไม่ไหวแล้ว มีอะไรจะฝากในช่องคนดังไหมครับผม
ไม่มีเลยครับอย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อืม ครับผมอื
ฝากดูแลหัวใจเต้ด้วยครับ
ใช่ครับ
อหือไอคนนั้น
ช่วงนี้
ช่วงนี้ช่วงนี้หัวใจอ่อนแอ
ไอไอ ไอคนนี้นี่มันมันเหมือนมันมันดังแล้วนะคนเนี้ย
ฮะ
คนนี้มันดังแล้วเนี่ยเขาไม่ฝากอะไรเลย
อย่างน้อยก็ฝากเป็นกำลังใจท่านเต้ด้วยนะช่วงนี้เมียคนอื่นทิ้งเต้บ่อยมาก
ใช่เมียเยอะผมตอนช่วงนี้เมียเยอะ
<laughs>
ช่วงนี้ต้องทำใจเกิดมา
ผม ผมก็รู้ผมหล่อใช่ป่ะ
เออ
เกิดมาหน้าตาดีนะ
เต้ <laughs>
นิดเบ้าหน้าก็พอดูได้อยู่
รู้อย่างนี้น่าจะปล่อยให้หลงทางให้เข็ดเออเออ
เออลงทางวันนั้นเนี่ยแย่มาก โอเคแค่นี้นั่นแหละเหนื่อยละขี้เกียจถ่ายละเหนื่อยมากเลย
บ๊ายบายครับ
โอเค บายบายให้หน่อยนะ
บ๊ายบายครับ